อุ้ย
นึกจะหยุดก็หยุด
บรรยากาศดีจังเลยลูกเอ้ยโอ
เป็นไง้แม่
ยร่มรื่นเนาะแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย
สวยงาม
โอ้ยไม่มีฝนสักเม็ด
แม่ฝั่งนู้นมีเกาะด้วยน่าไปจังเลย
อุ้ย
โอ้โหลงทุนใหม่มากเลย
มาไม่รอนี่เลย แช่
แม่
ครับ
มาทะเลต้องพกไอ้งั่งมาด้วยเหรอ
ถ้ากูไอ้งั่งแม่ก็อีเปิดแล้ว
ว้าย
ไอ้งั่งที่ไหนล่ะ
มา ขึ้นมาดูทิวข้างบนนี่
อุ้ ยอุ้ยทีนี้แต่งตัวสวยมาก
สวยงาม
อะไรกับแม่ขา
อุ้ยทางโน้นโอ้ยดีมากสวยมากสวยงามมากเลยทีนี้
ไหนก็แม่ขา
ลองดูสิลูกลองดูสิ
สวยมากเลยกับแม่ดูคลื่นทะเลสิครับ
นี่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 ฝั่งโน้นฝั่งโน้นโอ้ยเกาะอะไรวะน่ะเกาะอะไร
ไหนก็แม่ แม่เกาะตะลูเตาครับแม่ค่ะ เกาะสวยจังเลยครับแม่
แม่ไอ้ดูกุย
ไอ้ดุกที่ไหนล่ะ
หายบ้าปะเนี่ย
ปลาคลอ
แม่ กินอะไรมาไหม
เออใช่ใช่ไหมกลิ่นดีปะเนี่ย
หิ วข้าว
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่กินดีนะ
โอ้ยไม่ตายแล้วบรรยากาศดีดีจังเลยเอาที่แม่ฟังหน่อยลูก
แม่
กินขี้หมูแล้วกินขี้มันอะ
เดี๋ยว
น่าจะขี้มันนะลูก
ขี้หมู
โอ้ยกูไม่รู้จะสับสนอะไรทั้งกลิ่นทั้งบรรยากาศโอ้ยตีตลบอบอวนไปหมดเลยไว้ตัก
หิวข้าว
ว้าย
ฮะ
อะไรคะแม่
ตายแล้ว
อะไรแม่
โดดีดี
อะไรคะ
ช่วยแม่ดูที่กลางทะเลน่ะโผล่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 ใช่คนกำลังจมน้ำหรือเปล่าลูก
ไหนคะแม่คะ
แม่คนจมน้ำ
ว้ายตายแล้วคนจมน้ำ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 ทำไงดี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 มาช่วยเขานะลูกนะมาช่วยเขานะลูกนะคนจมน้ำเราไปช่วยเขา
ไม่ เอา
ไม่โดเราไปช่วยเขานะลูกนะ
น้ำ
ไม่เอา
ว่าจะแม่อยากช่วยเขาอะลูก
ใครอยากช่วยก็ไปเลยแม่
คุณแม่ คุณแม่
โน่นไปรับรางวัล ไปรับรางวัลไปรับรางวัลก่อนนู่น
กูก็สายตาสั้นขอบคุณนะคะ
ไอ้ฟุก
ขา
ระวังจะเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตนะมึงอะ
กูเป็นแค่ชั่วคราว
ขอบคุณครับขอบคุณที่มีรางวัลให้กับน้องฟุกครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่จมน้ำแล้ว
ไอ้โด
อะไร
และถีบแม่ลงไปเลยแม่ว่ายน้ำไม่เป็นพี่เป็นห่วงแม่แม่ขากลับมาก่อนแม่
ใครอยากช่วยแม่ไปเลยนู่นไป ไปเลย อยู่กับพวกมึงนี่ปวดหัวเหลือเกิน แม่เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
ไหวไหมแม่
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวกูขับไม่ออก รักเขาอยู่เขาไม่รู้ว่าเรารักโอ้ยอยากจะควักเอาหัวใจโอ้ยหัวใจหนักขนาดนี้
เล่นเรื่องนี้บ่อยๆเดี๋ยวก็ได้กันแล้ว
เออให้ได้สักทีเถอะ
ลง
ไม่ได้โอ้ยที่รักที่รักค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกี่ยวค่ะที่รักค่ะโอ้ยที่รักช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย ไอ้มึงใจดำเนาะไอ้โด มึงนี่ ใจดำจังวะ
ไม่แบกกูมั่งเราติดกูจะแกะให้
เดี๋ยว
เอ้าดีดี
อะไร
อยู่นี่ค่ะ
ดีดีช่วยเหลือเขาเร็วเร็วเร็ว
ได้เลย
เร็วปั๊มหัวใจเร็ว
เอาหัวใจปั๊มหัวใจเป็นไง
ปั๊มหัวใจเร็ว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 ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ
ไม่ฝืน
ปั๊ม
เดี๋ยวนั่นตัวเหมือนจะฟื้นนะ
เป็นไง
เฮ้ย มีก๊อกอุ้ยสามก๊อกสามเนี่ยอุ้ย อ่ะ หมดแล้วมั้ง
หมดยังครับพี่ขา พี่ขา พี่ไม่ต้องพูดนะคะหนูถามพี่แค่ส่ายหัวและพยักหน้าพี่ขยงหนูไหมคะ
ชัดเจนยัง
ชัดเจนแล้วครับพี่ขา
อุ้ยแล้วคนนี้
มันเป็นไงดูมันดิ
ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเราฟังซีพจรสิซีพจรเป็นไงบ้างล่ะว้าวโอ้โห ซีพจรแข็งพัง
แม่ คุยกับใครเรา
ฟังชีพจรอยู่
เป็นไงบ้าง
ยังไม่ตายนะเนี่ยหัวใจเต้นดึ๊บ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 นี่คาหูนี่
ไม่ได้การแล้วต้องผายปอด
เออผายเลยลูกว้าย อ้าว
โด โด
พอแล้ว
โดดูด้วยนะเขาหลบโดอ่ะ
โดไปเลยลูก
แม่โดโดอ่ะ
เฮ้ย อะไรของมึง
ไม่ใช่แม่โดโดช่วยเขาแม่
อะไร อะไรโดอะไรมั่วมาแล้วมึงอะ
แม่พาผู้ชายคนนี้กลับบ้านแม่
กูไม่เคยคิดเคยฝันเลยต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยพอแล้ว ไอโด ไอโดเหลือว่าให้แม่มั้ง
เดี๋ยวพี่ผายปอดพี่เขามั่งนะ
ไอ้ไหนลองผายปอดเขาสิ
เดี๋ยวผายปอดเอง
เออ
โด
อะไร
เขายังไม่ตาย
รู้ได้ไง
ที่มังกรยังแย่นอยู่เลย
ที่พจรที่มังกรพ่อ ที่มังกรไหนเนี่ย
ที่ประจร
เออ
เอาไงดีแม่
ในเมื่อ ผู้ชายสองคนนี้เขายังไม่ตาย ก็ช่วยเหลือเขาให้ฟื้น พาเขากลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน และจำคำแม่เอาไว้ ว่าผู้ชายสองคนนี้ เขา จะตายไม่ได้ ได้
นี่ กลับถึงบ้านหายาให้แม่แดกด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกโดเดี๋ยวนี่ดูแลเอง
ไปไอ้หนุ่มเดี๋ยวข้าจะพาไปรักษา
ไป
และแล้วคุณนายรัตดาก็สั่งให้สองคนใช้ นำเจ้าเด่นกับเจ้าเด็กดีไปรักษา ปฐมพยาบาลที่บ้าน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร